สวัสดีค่ะ มาต่อด้วย อี พี ที่สิบนะคะ ร่ำรวยได้เพราะกระเป๋าสตางค์เพียงแค่ใบเดียวนะคะ อันแรกของ อี พี นี้นะคะ ก็คือการลงทุนก็คืองานต่อจิ๊กซอว์อนาคตนะคะ ยิ่งคุณเห็นภาพในใจที่มีต่อความฝันหรือเป้าหมายสมจริงมากเท่าไหร่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็ยิ่งชัดเจนมากเท่านั้นนะคะ ก็คือให้เราวางเป้าไว้นะคะ ว่าเราจะลงทุนอะไร แล้วเราจะได้รับผลอะไรกลับมา แล้วก็ลงมือทำนะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือกฎเหล็กของการซื้อของไม่ให้ขาดทุนนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะซื้ออะไรเนี่ย เราต้องคำนึงว่าถ้าวันหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ย สินค้าที่เราซื้อในขณะขณะนี้เนี่ย มันจำเป็นกับเราหรือเปล่า ในอนาคตในอนาคตข้างหน้า ถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆเนี่ย เราสามารถจะขายสินค้าชิ้นนี้เนี่ย ได้ในราคาที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะ เช่น ถ้าเราจะซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่งนะคะ เรา เอ่อ ตอนแรกเราคิดว่าอยากจะซื้อแบบราคาที่ถูกเพื่อประหยัดเงินใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ เอ่อ เก้าอี้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันเป็น Unlimited Edition หรือวัตถุดิบมัน วัตถุดิบแบบเนี้ยมันแพง มันดีกว่า แล้วก็ราคาแพงกว่านิดหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วอนาคตเราคาดการณ์ว่ามันอาจจะเป็นสินค้าที่หายากหรือคนต้องการในอนาคต เราก็สามารถซื้อในราคาที่แพงกว่าได้นะคะ ทริคที่สามนะคะ จงระวังทางออกของเงินมากกว่าทางเข้านะคะ หลายๆคนนะคะ คือทำงานแล้วก็เปลี่ยนงานใหม่เพื่อที่จะได้รายได้ ได้เงินเดือน ได้โบนัสที่มากขึ้นนะคะ แต่พอได้งานใหม่ได้เงินเดือนมากขึ้น ได้โบนัสมากขึ้น แต่พออยู่ไปอยู่มาปีสองปีสามปีก็แล้ว เงินเก็บก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากจากมากกว่าเงินเดือนเดิมนะคะ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ระวังทางออกของเงินนะคะ เรามัวแต่ไปโฟกัสทางเข้าของเงินนะคะ อันนี้ก็คือต้องให้เราระวังนะคะ แล้วก็เราก็ต้องพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายให้ได้นะคะ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็พยายามตัดออกไปนะคะ ทริคที่สี่นะคะ ก็คือพึงตระหนักไว้ว่าเงินมีทางออกหลายทางนะคะ เหมือนแบบเวลาเงินเดือนออกเนี่ย ก็จะมีค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่ารถค่าจิปาถะนะคะ ก็คือเราก็ต้องเหมือนเวลาเราถอนเงินออกมาเนี่ย ถอนเงินมาใส่กระเป๋า ถอนเงินออกมาไว้ในกระปุกออมสิน ถอนเงินมาลงทุน อันนั้นก็เป็นทางออกนะคะ ก็คือให้เราตระหนักไว้ว่าเราจะเอาเงินออกไปทางไหนนะคะ เอา เอาเงินออกมาเก็บ เอา เอาเงินออกมาลงทุน หรือเอาเงินออกมาใช้จ่ายนะคะ